สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานกำลัง อาเสือกำลังละเลงอยู่ ชุดใหญ่ไฟกับพริบ ครับกำลังลงเฟซไปวันนั้นว่าอินดูแต่นี่เป็นวัวนะครับวัวมันตกห้อง คนหนังมันนะครับ มันเป็นส่วนหัวมัน แต่เสือกเป็นว่า เป็นให้ไปจุ่ย เราคอยติดตามนะครับ
ครับ
ซุปหางวัว โอ้นี่นะครับ ตกห้องมันขึ้นมาได้เนาะตาเนาะ
ขึ้นมาได้
เจ้าของก็เลยว่าสั่งหารเห็นนะครับ
แข้งขาหัก
แข้งขามันหักหมดนะครับ
ครับหมดอ่ะ
กระดูกเล่าจำเป็นต้องทำนะครับ หมดปุ่มตีนนะครับตัวนี้ราคา ที่จะขายจริงๆนี่40,000 กว่าบาท
40,000 40,000 47,000
โอ้47,000นะครับ ก่อนเพิ่งวางกันเลยสั่งหารนี่เลย เอาแบบ เน้นๆวันนี้นะครับเตือนเครื่องในมันหายาก
วันนี้พี่ได้เครื่องใน
เอาเนี่ยนะครับเขาจะใส่สักน้อยแล้วเอาจุเลยครับ ใส่น้อยเดียวนะครับ หมกค่าน้ำลาย เปลืองยาฆ่าเชื้อผมงานนี้นะ เต็มใจเครื่องในมันเต็มใจอย่าง เดี๋ยวจะแบ่งน้ำพริกจุนะครับ เชียงรายยังมาเตือ โอ้โห คนเปิดวางเขากำลัง
เนี่ยหม้อก่อน
ซอย ตับ
เนี่ย
ครับสดๆ
อืม
ครับเอาดีหอกใส่ให้น้อยนะครับดี วัว นะครับ น้ำจะออกสีเขียวๆเหลืองๆ
มากินน้อยเหงาก็มา
นั่นเนาะ
ปุ่น
แล้วก็ตีใหญ่ๆ
นั่นก็
นั่นๆๆครับ พอมันคะน้ามันเตอะ เป็นสันเป็นสันเนี่ย
ของนักซอยน้อยนี่ของน้อยซอยสิ้นใหญ่
นี่ก็ ดอกอ๋อ ครับ โอ้ว่าแล้วเดี๋ยวก็ขออัน เอามาจุนี่สักกำนะครับ
อ้าวลองพอ
ขมปันได้พุ่นเนาะพอพี่อาจจะเขียวดูเนี่ย ดีมันตั้งหักนะครับใส่ส่วนกัน ขมบ่
ลูกผมไม่ว่า
ขมบ่ขมก็ต้องพิสูจน์กันนะ อาเจือก่อนครับ
เนี่ย ไอ้เขียวเนี่ย แล้วก็ใส่พูด เป็นไงของแก้ว ได้ป่ะ
ผมนี่ผมว่ามาเนาะเฮ้ย
เนี่ย
คะน้านะครับ ยอด
นี่เหรอนี่
ข้า ขมเอ๊ะ
หมดขวดไปแล้ว ขวดของอ่ะ
เป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อจิ้นกิโลได้ตรงไหนน้อยเดี๋ยว เอามาอวดแฟนครับผมเปาะอวด
วันนี้โชว์เลย
สุดยอด
ผู้จัดการอยู่ไหน
เนาะการเห็นเนาะ เอาก่อน จุมือแฟนครับพอกันมั้งนี่นะครับ
เจ้าจดไอ้หูดี
เปิงขนาดฮะ
เจ้าจดไอ้หูดีตับหิน เงาดี มีน้ำไฟ นั่นมันผมกล้าพี่
อ่ะนี่เห็นไหม ขนาด เนี่ย
มีภาษาซอยไปที่ไหนนะ
ห้ามของคอนะ
อ๋อเนี่ยจุบดีด้วยนะครับ
ห้ามของคอนะ
แต่นี่คือไงนี่นะ
หวานจวกเนาะ
เล็บมือไม่จะรุด
สุดยอด
เนาะ
ขมเมาะ
ต้องแบบว่านะครับ
ผมเรียกรุดเงา
ไม่ขนาดจุบได้นะนี่นะเลยจิ้มมันสดเนาะเครื่องในมันสด
สุดเลย
นี่ยังไม่ได้ปาดเลยนะครับปาดที่เยอะก่อน สั่งอาหารเลย วันนี้เน้นเครื่องในก้อยนะซ่านะครับ จุตัวซ่าก้อยตัว
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวมันได้นะ เอาไว้อันนั้นนาย
เสียใจกับหลังอยากทำหนังนะครับมักล่ะ
มาครับ
มัก
เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
เดี๋ยวมีเมนูนั้นหลามบอนเนี่ยนะครับใส่หนัง
เก่ายังหมดเลยเนี่ย
ใส่ผลมากก้าเผาหนังจีนี่นะหนังวัวจีนี่นะ
เรื่องสิบดาวชนะสาม
โอ้ใจ
อ้าว
หัวใกล้ นี่นะครับ ข้างในมันสดสีออกแดงกำๆแบบนี้นะครับ
พอออมพอออม
สุดยอดแต่เลยนะ
สาลงเฟซวันนั้นเหรอเอ็นดู อันนี้มันจำเป็นนะครับ
หวานเนาะทั้งหวานนะ
หวานที่สุด นะครับ หวานลุงหวานลุงขม จิ้มนิ่มน้อยนะครับ ผักขี้เหลียว
ไปอ่ะไปอ่ะ
ดีให้หน่อย
กระดาษกรุบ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 เลย
เล็บรุดแน่ <laughs> สุดยอด ตันซ่าเถอะนะครับไปกันยาวๆครับ นี่ครับเลือดแบบสดๆเลยมีผสมน้ำนะครับ ใส่น้ำพริกจุให้หน่อย
เอาเลือดนั่นดับก้อนเลย เป็นริมเป็นริมเลย
เนี่ย
เหมือน
คนดิ
ช่วยก้อนนั่นกะ
นี่
สั้นๆหน่อย
เหมาะขนาดนะครับ นี่เขาซอยไว้เขาไม่ใช่ ซ่ามดนะครับ เขาจะเอาจุไปนัก ซ่าสักน้อยพอละ จุนี่สุดยอด เนาะยี่จุ่มอีกนะ อย่างนั้นหัวน้อยตกเปื้อ
น้อยตัวเปิ้
หัวน้อยตกเปื้อนะครับตะเสิร์ตว่า สุดยอดตะเสิร์ตนะครับ เอ้านี่เสียนไซเขา ครับ นี่ โอ้มักตับเหมือนกันลูก เยอะ
สีพริกเนี่ย
กินกับมันเพี้ยพุ่นเนาะ
กินหลายอย่าง
นี่
เพี่พ่อขมก็ขมอ่ะ พ่อขมแหละ เอ๊ะกะ ดีอยู่ไหม
ข้าวเจือก่อนของเขา นะครับ <laughs> ดอก ใส่เหลือกมาเตอะนี่ หมกกล้วยก็มีในถ้วยก็มีด้วย น้ำดีอยู่ในฮะหนึ่ง เขียวกับมือนะ
นี่แม่มันหัวมันเนี่ย
ครับ
ผมว่าครับ
เนาะ ถึงว่ามันนะ นี่นะ ไอ้ไปดูกัน FC เขาพี่น้องเขาจะอยู่ต่าง จังหวัดต่างประเทศนะครับอาหารอย่างนี้แล้วเนี่ย จะขึ้นใจขวางนะครับ คนว่าพอป้อมได้ว่ะคนกี้พะเยาคนว่า ขยาเข้า
เอาไหนย่างก่อน
เดี๋ยวถ้ามาเชียงรายเดี๋ยวจัดเต็มนะครับเด้อ น้องเอวหากันนะครับวันหน้าวันตาลูกต่างประเทศมานะครับ ผมว่าไผนะครับเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับทีมงานเขา ก็ เนี่ยนะครับมันเมื่อจะมีของดีล้ำๆมาให้เตือ
เดี๋ยว เอาหมูนั่นไป
ขนาดยังไม่ได้เนี่ยซ่าเนี่ยติดใจขนาดแบบจุเนี่ย จิ้มมันสดนะครับ โอ้ยสมาเด้อครับแผนนินทาหูเด้อทางในจอนะ ว่ากินอวดกัน ขออยากเต็มมือนะครับ ต้องติดปอบเนอะ เราชอบกินนะครับ นะครับถึงตับถึงอะคิริว
อย่างนี้
ดีดีขวด ขมขมหวานหวานอยู่ในนี้หมด แต่ต้องทายยางมาหน่อย ยอดครับ ไปไปมาๆเขาว่ามันซ่ากันละ <laughs> จุอย่างเดียว
พักนี้เอาไว้ใส่ต้มเลย
นะครับ โอ้หลายอย่างนะครับ
โอแฮม
เดี๋ยวคอยติดตามเมนูยำฮกวัวกัน
มันสุกย่างอย่างนะ
น้ำหกไหมอ่ะ
นะอย่างก็ห้วนวัวนะครับ
ย่างอย่างนะ
ช่วงนี้กินอย่างล้ำๆก็คิดถึงแฟนครับเขาขนาดครับที่เขาเข้ามาคอมเมนต์
มันล้ำอ่ะ มันล้ำอ่ะมันเหนียวเว้ย
โอ้ยันหน่อยซี่โค้ง
มันเหนียวก็ดับ
สดไหน
โอ้ตัวมันย่างอย่างไม่ย่างย่างกิน
ย่าง <laughs> ย่างซี่โครงวัว
ของในแต้มันมาย่าง
เป็นยังวะ
บักแก้วอะลูก
ย่าง
โอ้แก้วเสียมันก็ไปต้มกะ
เออ
ไปต้มกะ <laughs> ตาเสือหอกถ้ากินตับได้อย่างเดียว กินอย่างอื่นเนี่ย
โอ้ยพอนั่นกันเหนียวมากเลยนะ
<laughs> เตะเข้าโก
หน้ามันเยอะ
อันนี้เขาดีอย่างถ้าตาเสือหวาน ถ้าเขาซ่าแล้ว มันจะเสียเนาะถ้ากินมดเนาะตาเนาะเอาจุไปเดี๋ยวเขาลวกจิ้มด้วยกันนะครับอันนี้ก็ลวกด้วย โอ้สุดยอดนะครับแค่มันนี่ เรียกน้ำลายแฟนเขาขนาดนักแล้ว <laughs> ถ้ามันหมดสดเขาก็ไม่อยากจะมือดู มาข้างซื้องัวตัว กิโล300ปลาย ในข้างในน้อยเดียว แต่วันนี้จัดเต็มนะครับ
โคตรเหนียวอะ
นี่หลายเมนูอยู่นะครับเน้อหรอ นี่ชุดต้มขมแกงอ่อมนะครับ ต้องเป็นประเภทนี้นะครับเผ็ดไส้เผ็ด อะไรอย่างก็แก้วไอ้กระต่ายตามแก้วลำไส้เนาะ
ไหน
หมูเนี่ย แล้วพวกนี่นะครับนี่บะแก้ว
เฉพาะเครื่องในครับหมด
แม่ม เนาะ นะครับ ต้มขม นี่ก็เป็นลิ้นนะคอยติดตามนะครับผู้จัดการเทนอย่ามาเลยผู้จัดการเทนแนะนำสูตร เมนูเด็ดๆนะครับให้แฟนคลับได้ดูนะครับ ของดีของล้ำ สูตรนี้สุดยอด
แต่งตาแกนเนาะแต่งก่อน
ฮะ
แต่งน้อยเนี่ยนะ
ข้ามแตกเนาะจุก็ได้เนาะ
ลูกอ่ะ
แล้วนี่ขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับมาอยู่น้ำลายกัน <laughs> ตอนเที่ยง <laughs> น้ำลายสอเลยนะครับ <laughs> ซื้อแล้วก้อนเปิดวางซอยจุติดน้อยเทว่ะ นี่กันเนาะ
ต้องกลับด้วยกะ
นี่นะครับ
นี่
ยัง
น้ำใจด้วย จะได้อย่างนั้นได้ของใหญ่ๆ
เนาะ แค่ ผมไม่ขมบดขนาดนี้นะใส่ดีมันก็ไม่รู้ นะครับแต่น้ำดีไป ผมเลี้ยว
ฮะ
โอ้
มาซอยจีน
อีกกะไม่ต้องเป็นอย่างอีก่อน จุเอาไปเดี๋ยวเขาเจอก่อน
ลงไปเจอชายอีสานมาทำให้ก่อน
ซอยลูกเต่านี่กะ
ลูกเต๋าอ่ะ
ขอร้อยเหลือนะ จะเปิดอีก
เนี่ย
เปิดบ้อง
ไอ้ยะ
ดู นี่ดูแฟนคลับเขาติชอบกินเนื้อเนาะสดๆนี่นะ ว่าอยู่ต่างจังหวัด ที่อื่นที่ไกลแถวกรุงเทพกรุงไทยนี่มันหากินยากนะครับต่างจังหวัด เลยภาคเหนือไปแล้วเนี่ย หายาก ถ้าเสิร์ชก็ใส่โบท่านน่ะเตะเอาโกนั่นตรงนี้นะ
เดี๋ยวบอกผมนะขอโทษด้วยนะ
เป็นยังตาเนาะ นะครับ เมนูวันหยุดเอามาอยู่น้ำลายแฟนคลับเราเล่นๆนะครับ อันนี้ถ้าว่ากินหมดเราก็ใส่ตู้ไว้
มันตึงมาจ้างมันตึงปากสักคำว่านี่นะ
เอามาทำเมนูอย่างอื่นได้อยู่นะครับ ถ้ามันบ่สดก็บ่ได้กินนะครับเนอะ
ล้ำล้ำว่า
อย่างคือดูต้องดูไส้
มาจ้างปากแล้ว
แต่ก็ยังว่ากับไทยแฟนคลับก็เป็นห่วงว่าไทยย้ายกันมันๆเด้อ
เสือมาในปอนเนี่ย
กินดิบกินแดงนะเว้นจากปลาก็มากินชิ้น
จ๊อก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 อยู่บุ้งอ่ะ
นะครับ ดอก จิ๊กจิ๊กอ่ะ
กลางเครื่องมันเนี่ย
เพียยังคือนะครับ
ต่อ
ผมจะโดนใส่ได้ไหม
ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ได้
ครับ กินพัดเพชรป่าเย็นนั้น <coughs> ปู่เชียงรายใส่ผงชูรสนักเราไปเมื่อคืนปากแห้งมาก
งั้นไปกิน
<laughs> แกงอ่อมโอ้มันกินฮะ
งั้นหนู งั้นหนูก็
พอไว้ก่อนเถอะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศเล็กๆกระเสิร์ตออกมา
ป้าไปกินแกงเอามาเหมาะก็ไม่เอา บ่เข้าไงลืมมัน
<laughs> อ้าวนะครับเธอเสียนใช้เขากัน จิ้มพอก่อน จุตินใหญ่ๆเนี่ยคือ หาเจือให้ก่อน
มักไปก่อนครับ
วันนี้มั้ง
อ๋อมักไว้ก่อน เพราะท่าคือ เครื่องในมันนักเราตามกันล้ำกะ เตือซื้อมากิโลนะ ตับนี่ก้อยซอยซอยตีนน้อยๆกลมได้กินบ่ครบคน <laughs> อันนี้ดูต่าง
มันพูดมันเป๊ะสามอ่ะ
เนาะ
กว่าซอยตับกว่าบะครบโค้นซอยน้อย อันนี้จะต่าง
คมทำแล้ว
ฮะ
ซอยเพ่
คมทำแล้วเนี่ย
เนาะ
กินจะได้กับเหมาะ
แต่สุดยอดนะครับ ไปว่ามันล้ำนี่ <laughs> มาบ้านตาเสิร์ชเป็นเนอร์ <laughs> มาเถียงกันกำ
แม่นอ่ะ
<laughs> เนาะ
อย่างนี้เสียงคอเลยเนาะ
<laughs> แอนละ
นี่เลย
ตาเสิร์ชอีเลยอ่ะ
ต้องบอกโคมนี่แหละ
อันไหนซา หาเจอก่อน เอาเจ็บมือ ถ้าว่าเอามือกำเนี่ยเดี๋ยวเล็บจะรุดไปแหมนึงจะยุ่งนะกดจอน <laughs> มันโขมล่ำ
มันขมเนาะ
นะครับ
มันน่าสูงตรงนู้นจัก เขี้ยวคมบ่คมนะทีนี้ ดู
ปะนะสามโลกปะนะอร่อยนี่นะล้ำนี่นะ
50 ปีไปแล้วเอาแล้ว
ล้ำตั้งแต่นะครับ
ผมเริ่มบดีแล้วของผมนะ
ของมันสด
ขำเขี้ยวเลย
มันหวานไม่กูยัง
เขี้ยวหางแล้ว
ปั๊บ เนื้อมันพอเนื้อ
เนื้อสดครับ
สดเนี่ยสีมันออกแดงๆ
ยังดิ้นอยู่เนี่ย คนดิ้น
ถ้าว่ามันเหมือนสดนี่มันออกสีเศร้าๆเนาะสีเปิดๆนะครับสีจางๆ น้ำเหนืออีสานเนาะชอบกินประเภทนี้นะครับ คนที่อยู่ภาคอื่นบ่เคยกินก็อย่าฟังไปว่ากันนะครับนะเพราะว่าธรรมเนียมเนาะการกิน
สารดับหนึ่งเนาะ
ของบ้านเฮาของทางเหนืออีสานเนี่ยจะกินประมาณนี้นะครับ สุดยอดครับผม
ผมใส่โอ้ยดีว่า
เดี๋ยวถ้าคนภาคอื่นนะครับ ภาคกลางทั้งภาคใต้ถ้ามาแอวเดี๋ยวมันตกตะวันออก ถ้าบ่เคยกิน ไม่เอาหาทีมงาน นะครับ
เอามาจิ้มพอ
มานาเสือนี่อย่างนี้คือจิ้มนะครับ
จิ้มพอ
เนอะ จะปิกมาจะหายแหมรอบแน่นอน <laughs> ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับตาเสิร์ชเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นวัด
ได้สรรหาเมนูมาให้ จะหันอยู่นะครับเป็นตัวแบบ กกกันใหม่ๆเลยนะครับ แต่งัวนี่เป็นงัวที่มันตกห้อง มันบาดเจ็บขนาดนักแล้วนะครับ ถ้าเป็นงัวตายแล้วเราก็บ่กินน้ำตาเนาะกินที่แบบนี้นะ
เนี่ย
เราต้องมาซ้ำซุกนะครับ ก่อนเปิดวางนะครับเซียนไซเนาะ ปู่เชียงรายยังมาเตือนะครับ คุณแฟนครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเข้ามาคอมเมนต์ ที่บอกแล้วนะครับภาคอื่นอาจจะบ่เคยกินแบบนี้ อาจจะดูแบบมันน่าเกลียดน่ากลัวแต่ว่า ประเพณีนะครับคนเหนืออีสานก็กินแบบ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณแฟนครับ
แล้วมันเจอเขาเนี่ยเขาสู้ตัวเนี่ย
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่องชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ มี FC คนเป็นว่ามันเตือฟังก็บ่ออก ฟังออกพ่องบ่ออกพ่องแต่ก็หัวเราะตามตลอด <laughs> ขอบคุณจะนักนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนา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 ย
<laughs> โอเคนะครับได้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เมียนายหาย